กันทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวพอครูเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอของจริงกันทั้งนั้น ตอนยังไม่เข้าก็นะ
เออดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง work พี่รับได้ทุกอย่าง
เออ
โอ้
คุนนี่ห้ามเล่นครับ
เอาเอาเอาลูก
ต้นเลย
หล่นเลย เอาแขวนไว้ปันปันไม่เล่น
อืม
น้องคุณนี่ดูนะ
คุนนี่ห้ามเล่นครับ คุนนี่ครับ
อืม
ยืนใกล้กันมากเลยนะ
เออใช่
ใกล้ไปไหม
แต่เจอ
นี่ปันปัน
เดินแบบไอเฮีย
ปันปันต้องระวังหล่นออกขาน้องโอเค
เอาอะไรคะ
แดงค่ะ
มีค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ มีเปล่าวะอิฐแดง
เอากี่เอาเท่าไหร่จ๊ะ สอง สองร้อยน่าจะมีนะ
สองร้อยมีนะ
อ่ะ
มาเพิ่งมาส่งว่า
มา
เอ้ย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 
เนี่ยครับเปิดดู
ค่ะ